พี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วก็ส่องพอน้องหลาพี่น้อง มันนี้สิมาติดพามีเหียให้แม่ใหญ่พี่น้อง พามีเหีย
ไปดีพี่น้อง
พามีเหียเก่าอะนะจักปีนะพอ
โอ้
<laughs> อันนี้เหมือนพามีเหียพาอะนะ
เงิน โง่คือว่ายอดสิบกว่าปีเลยผมจะ
ตั้งแต่ตั้งแต่หลานนี่น้อย
ไปลงกรุงเทพไป
แต่เฮายังน้อยพอ
แม่นแต่นี่ลงกรุงเทพผมกรุงเทพขึ้นมาลงกรุงเทพก็เกือบว่าสิบกว่าปีเนาะ
นี่พี่น้อง ก็เลยสิอันนะให้เพิ่น
พอดพอดทำมาได้พอดเนาะ
ฝนมันซาพี่น้องยามกลางคืน
แกพวกผมง่วงไม่ใหญ่นะ ถามเขา
ก้มไปก้มมานะพี่น้องตู้เอ็นลงมานะปุลงมาโอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งให้แหละเฮือนแม่ใหญ่ก็เป็นไงพี่น้อง นี่ซ่านนะพี่น้อง พามีเหียสองแผ่นนะพี่น้องติดแต่แต่ต้นนี้นะ ยังบ่ได้ติดพอบ่มีนะพี่น้องติดแค่บ่อนี้สองแผ่น บ่อนี้เขาก็เอาผ้าตั้งขังไว้ก่อนคือเก่า
เป็นเก่าป่ะนี่
แม่นละ
หูเก่าเลยเนาะ
อ๋อไปนี่แล้วของแต่นี่
เงา เป็นเก่าเงาไปเทียบ โอ้โห
มันก็โตเราตอบมาทีเด้
ฮะ
เราตอบมา
ตอบแบบนั้นบ่เลย บ่ต้องไปคือแบบนี้เลย
แต่กี้เราตอบมาตรงนี้นะ
มันได้ตัดได้เนี่ย บอกกันเอาไปแบบนั้นมันมันเอาไปข้างนอน
บ่ได้บ่ได้ไปนั่นน่ะติเพาะ
ไปกันเนาะ
เพราะ เอาไปทางโน้นน่ะนะ
ข้างนอนดีกว่า
มันจังลมเวลาพัด
มันบ่บ่อยากตัดไม้
เออ นั่นแหละ
ตัดตัดเลยบ่เรียน ข้างนอนเลย อยากตัดไม้หรอก เคลียร์ไม้หรอก
ตัดเห็นยังแล้วใช่ปะ
โอ้นี่นี่เด้
มาพาเบิ่งเนาะพี่น้องตอนนั้นน่ะเนาะ ใหม่ขึ้นแล้วพี่น้อง ตีใหม่ ตีใหม่บ่มาได้พี่น้องคันง่ายล้างมากับบ่หูเด้อ คือสิได้คลิปต่างง่ายลงมาได้คลิปเด็ดแล้วพี่น้อง <laughs> คลิปเด็ดบ่คักแอลฮักพอดีเลยพี่น้องสูงเลยเด้อ สูงคักเลย
คนแอลดีเก่าบ่
<laughs>
ถึงแท็กซี่ส้นเพียงมันบ่ตายบ่
ตายกันนอนก็ใส่เผือกจักเดือนเป็นเดือน
โอ้ย เกือบเดือนเนาะแท็กซี่ส้น
มาไว้ได้เจ็ด
มาอยู่บ้านจักเดือนเป็นปี
อืม
บ่ตัดเอาไว้เป็นห้อง
อืมบ่ต้องตัดดอก
เดี๋ยวกูเลย โอ้ยสบาย
มาเลยพี่น้องเจ้าของเฮือน เจ้าของเฮือนงงงงอยู่
ไปไหนบอกพ่อบอก
เฮ็ดอีหยังนะจมอีหยังนะโอ้ยตายแล้วพี่น้องเพิ่นจมอีหยังวันนี้
มัน
ไอ้ตะปู
ดีแล้วบ่
<laughs>
ดอกเพื่อนเออสบายดีพี่น้อง
เอออันนี้
หาเก็บให้ลูก
เออเอาลูก
ให้ลูกลูกต่อปลา
ยืนเออ ขาโลด
ใหม่ก่อน
อันนี้มันใหม่เกินพี่น้องก็เลยต้องต้องเปลี่ยนซะ มันหลายปีเกินเป็นแบบมันเกินไป
เอาผมก็เอาออกแล้ว ผมท้องทั้งพื้นก็เอาออกแล้ว
มันเกิน มันเกินไปพี่น้อง
จะแต่ฟังใดบ่
แต่ต้นนี้ก็เอาไว้ก่อนมันยังบ่มีทางหัวมันนอน
เห็นบ่บดิ เอาเอาออก
เป็นไปได้ก็อยากมุ่งบอลในนั้นพี่น้อง บอลล้างจานแต่ว่ามันยังบ่มี แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยพี่น้อง ไอ้ ไปยกพามาเหียซอยค่ะ พามาเหียขึ้นเอาพามาเหียขึ้นบ่บัดนี้พ่อ
เออไอ้เหี้ย ไม่ไม่เท่านี้ดีวะเดี๋ยวเด้อ ตัดอันไม่ขาดคันนี้ดีกว่าเนาะ ตีเตะเอาเหาะเลยตีตะปูเขา
เลือกบ่เออแล้วแต่นี่เพิ่นเพิ่นตัดไม้มาเพิ่นเอาไม้ของไผ่อย่างนี้มา
ง่ายกว่าไหมเอ้ย น้อยพอเลย
เราเราสิพาเครื่องบ่ได้พาเครื่องเพิ่น
ชูนะบ่ได้
เอาเห็ดเป็นนั่นนี่เอา
ชูแล้วเนาะ มันอยู่ได้
ซ่านกันไปตาอันนั้นแท้ๆ
มันมันแตก
นี่ยาวๆนี่บ่แตกที่ตายาวๆด้วย
มันแตก แม่เคยบอกตะกี้ก็ดีเนาะเอาออกไปตะกี้ห้องตกนี่เอาออกเลย อันนี้แล้วใหม่อย่างนี้เอาออก อันที่นี่ตะกี้เนี่ย
มันก็บ่ได้สามขัน
บ่ได้ช้ามั่ง
อันนี้ยังว่าถ้ามันได้สามละ
ไม่ไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ใส่ขึ้น
ไปแนบไว้
ปะใหม่แล้วใหม่
ไม่อ่อน
มันอ่อนได้
แน่
ไม่ได้เลือกหน้าไม่อ่อนได้
นี่นี่ บาดมือคุณ
แต่บ่มีเลือดเฮ็ดบ่เวียกบ่แล้วเนาะเจ้าเนาะ
อืม
พอดีพอดีอันมันเป็นหนวดนั่นเหรอ
คนเลือดลาย
เอาเป็ดดีกว่าประจัก
บริจาคเลือด เอ้า
แต่ว่าเขา
หายากพี่น้อง หายากจะเดินมาเลย
เขาก็เป็นสามกระ
ลำลงแทงดิ
อืม
ไหนมันอ้อนไหน
นี่ตรงนี้เขาบอก
เขา
นั่นแหละ นั่น
มันบ่ทันแล้วว่าซั่น
นะครับ
นี่พี่น้องพามาเหีย
แต่คนเห็นหน้า
ถ้ามีเหียจักอัน เออ
หมอนมากขนาดหมอน
อืมหมดพี่น้อง
วันนี้เขาเนาะ
อืม
เอาเลยจุ่มถอยถอยไปเลย
เนี่ยมันบอกบ่ใหม่
ตรงก่อน แค่นั้นเขา
สองแผ่นแล้วสั้นขึ้น
เดียวบ่พ่อบ่
เต็มแล้วแผ่น แผ่นมันสิมันบ่พ้นได้
มาเริ่มแล้วพี่น้องโอ้ยบ่จับไม่ใหญ่จับซอย
ว่าเป็นผู้นี้
เออนี่แหละ
สองแผ่นเนาะ
เออ
อย่าว่าบ้างเลย
สองแผ่นที่นี่ มันจะเย็บตะปู ก่อนนี่นี่
เออ
ไปนะ
ต้องฟังเขาลงตาราง
นี่ขอ
ปูนตะโพล่างไว้ก็จังจังจังเอาเอาไม้กะทีหลัง
มันข้าวตัวนี้แล้วมันมันเป็นอย่ามันนั่นเนาะ
เอออันแปรพุ่นแหละเออมันสิถึงบ่ตัวนี้บัดถึงสิ
จักแล้ว
เป็นก็ของ
ถึงบ่ พอดี
นึกนี่ดูจอย อันนั้นนี่คือมันตาย
คุ้มดีเนี่ย
คุ้มเลยนะ
นี่นี่มันตำอันนี้นี่นี่
เออโอ้ยบ่ได้บักเนาะ
เอาอันแรกมันจะบ่สาตารางเจ้า
ปาก
จะบ่สาตารางเจ้า เก็บเก็บไว้นั่นนี่
มันบ่เปลี่ยนมาจะได้จงเปลี่ยนมาเป็นไป
เป็นหยัง
นี่ไปนี่ นี่หญ้า เปลี่ยน
อืม ใช่ปะ
ไม่ไม่ทางไพ่บ่
อืม
งาม
ผู้ใหญ่ครับ
น้อยตัวน้อยคือนี่นะทงน่ะ
อืม
มันอยู่แล้ว
บ่พอ
เอาไม้ครบทีหลัง
น้อยก็มีนะ
หม้อหม้อ
ว้ายหมอดกับอะไรเนาะ
อืมไหนมันอ่อน
สี่สิบพันพันสี่สิบสองพันเอง
นี่ได้
มาเลย ปะกับมา เตียงกับมา ไผมาได้ใช่น่ะน่ะ
สบายดีสบายดี
แม่ไก่พี่น้อง บ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านดอกเนี่ยเอาไปใช้
เลาะอยู่
บ่รอบ้านกันไปอยู่กับงัว
ว่าเลาะไล่ก็ ห้องร้านนะเด้อ
บ่บ่ได้บ่อยากเอาเงินเดือนนะ บ่บ่บ่ให้ก็บ่เอา
บ่เอาคือกันเด้อ
บ่
ได้ได้เงิน
บ่บ่อยากส่ง
บ่ยางข่าวเฮือนได้ได้เฮือนนั่น
เป็นห้องเจ้าอยู่บ่ซะ ไปเก็บแล้วเป็นอยู่บ่
ก็บ่แล้วสุดท้ายมันก็บ่ได้อยู่ถุง เป็นเงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เงินเพิ่นบ่เพิ่นว่า ไปเก็บหักบ่แม่นเงินเจ้าของ
ไปเก็บบ่แม่นเงินเจ้าของเห็นนาทีเพิ่น
อืม
ตัวแทนเพิ่นเนาะ
ข้าวไอ้เด้อ สิหาเงินเด้อ
ข้าวพอแล้ว มาไวๆได้
ใจเย็นๆเพิ่นว่า
ใจเย็นบ่ได้ได้อยากได้เงินละ
ได้เงินล้าน
เชิงเนาะทีละ
จักมีจักกีบ
อ่อนซะ
ยังยังแค่สองแผ่นมันได้สิพ่อ
เอ๊ะปิดแต่ได้นี่ซื่อๆมันบ่มี
หากะที่ซอยเด้อพี่น้องหมูไปหาทางกินมาซอย
อืม
เออ
นี่นะ
จะกว่างดีแหละ
คันบ่คันบ่เจาะเขาน่ะบ่ได้
ปาดไปตัวนี้นะ
เจาะใส่ตัวนี้นะ อ่า ขีดไว้ขีดไว้บ่ต้องจือขีดไว้
คลิปนี้เฮาก็สิขอลากันไปแล้วเด้อพี่น้อง บ่อนคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง
เอาถ่านไฟนะขีดจวดไว้นะ